หลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญ ลวดลาย วัสดุ และขั้นตอนการทำผ้าบาติกของชุมชนเกาะเกร็ดแล้ว ตอนนี้เราจะมาปิดท้ายด้วยความน่าตื่นตาตื่นใจของผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผ้าบาติกเหล่านี้ ชุมชนเกาะเกร็ดได้แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ และการประยุกต์ใช้ผ้าบาติกในชีวิตประจำวันได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย ของใช้ในบ้าน หรือแม้แต่ของที่ระลึก ที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางศิลปะและวัฒนธรรม แต่ละชิ้นล้วนบอกเล่าเรื่องราว และสะท้อนถึงคุณค่าของงานหัตถศิลป์ชิ้นนี้ และยังเป็นเครื่องยืนยันถึงฝีมืออันประณีตของช่างฝีมือแห่งเกาะเกร็ดอีกด้วย แน่นอนว่าสิ่งแรกที่เรานึกถึงเมื่อพูดถึงผ้าบาติก คือเครื่องแต่งกาย ผ้าบาติกจากเกาะเกร็ดได้ถูกนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบที่ทันสมัยและใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตสำหรับสุภาพบุรุษที่ดูดีมีสไตล์ เหมาะสำหรับทั้งการทำงานและการพักผ่อน เดรสสำหรับสุภาพสตรีที่งดงามและโดดเด่น เหมาะสำหรับทุกโอกาส หรือผ้าพันคอที่ช่วยเสริมลุคให้ดูเก๋ไก๋และมีเอกลักษณ์ หรือแม้แต่กระเป๋าถือและกระเป๋าคลัชที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับความงามแบบดั้งเดิมได้อย่างลงตัว การออกแบบผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่คำนึงถึงความสวยงามเท่านั้น แต่ยังคงรักษากลิ่นอายของความเป็นไทย และเอกลักษณ์ของลวดลายบาติกเกาะเกร็ดไว้ได้อย่างภาคภูมิใจ ทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกได้ถึงคุณค่าของงานฝีมือ และยังสามารถนำไปสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน หรือในโอกาสพิเศษต่างๆ ได้อย่างไม่อายใคร นอกจากเครื่องแต่งกายแล้ว ผ้าบาติกยังถูกนำมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับตกแต่งบ้าน ที่ช่วยเพิ่มความอบอุ่นและมีชีวิตชีวาให้กับที่พักอาศัย เช่น ผ้าปูโต๊ะที่มีลวดลายสวยงาม ปลอกหมอนอิงที่ช่วยสร้างบรรยากาศสบายๆ ในห้องนั่งเล่น หรือภาพแขวนผนังที่เป็นงานศิลปะชิ้นเอกที่สามารถประดับตกแต่งบ้านได้อย่างมีรสนิยม นอกจากนี้ยังมีการผลิตของที่ระลึกชิ้นเล็กๆ ที่น่ารัก และเปี่ยมไปด้วยความหมาย เช่น พวงกุญแจ ที่คั่นหนังสือ หรือสมุดโน้ตที่หุ้มด้วยผ้าบาติก เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝาก หรือเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงประสบการณ์อันน่าประทับใจที่เกาะเกร็ดได้ ผลิตภัณฑ์จากผ้าบาติกเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่สินค้า แต่เป็นงานศิลปะที่มีชีวิต ที่บอกเล่าเรื่องราวของวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และความภูมิใจของชุมชนเกาะเกร็ดได้อย่างสมบูรณ์แบบ